เอาเกมเริ่มบุรีรัมย์ชุดสีกรมท่าท่าเรือชุดสีขาวผิวหล่อแบบดิจิตอลแล้วปาดเลียด
โอ้ย เอ็นจิว่าทำชิ่งมาธีรทรเล่นกับเอ็นจิว่าเข้าสู่เส้นหลังตักเข้าในแล้วโกเรียบร้อยครับโกด้วยขวา
โอ้โห ต่ออีชันดงหยอดมาแล้วพักอกให้เอ็นจีว่าเบิ้ลกลับไม่ถึงสุภชัยแต่เก็บตกได้เอ็นจีว่า
เอา เรียบร้อ ย
สุภชัยวนวนวนแล้วดูความผิวของยีนซุยดึงจังหวะหลอกมาที่ต้องย้อนกลับมาธีรทรเข้าซ้ายโอ้โห
ซ้าย เรียบร้อย go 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 แล้วก็ประตู
อ้าวแล้ว
มาตรงนี้โมเลนยิงด้วยซ้ายโอ้ยอันนี้เสาครับจะเต็มเสาครับไม่เข้าครับแม่มาอีกทีธีรทรหลอดม่วงมาเอ็นจีว่าทำชิ่งจังหวะเดียวมายิงด้วยซ้ายแล้วโว้ยนี่ไงเสาได้อีกครั้งนึงครับ4-0ครับยินซุย
ฟาวโอ้ ย โอ้ย โอ้ โห ย้อนกลับไปทางซ้ายอภิสิทธิ์ ชิงมาโคเฮนดิดอโคเฮนหลอกอภิสิทธิ์อีกทีเล็งหยอดลูกนี้ดุมบูย่าแล้วเก็บตกมา
มาแล้วจ้า เก็บตกมาแล้วจ้า
เตะ
นี่ มาอีกครั้งหนึ่งครับตรงนี้บุรีรัมย์ตัดได้มีคนถ่าย 6-0 ไว้ด้วย มาไหมอีกสักแถมไหมอีกสักเท
จบเลย
ไม่ทัน
5-0 ของบุรีรัมย์
หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เพจ Mutis Channel ด้วยนะครับ